มาค่ะทุกคนจ้าเอามาเบิ่งเครื่องฉีดไหม
ดูนะครับดู การฉีดน้ำแรงดันใช้
อ่า
ประหยัดพลังงานคนขับรถไปเยอะเพราะว่าไม่ต้องใช้ผ้าชุบเช็ด
อ่า
เอาเครื่องฉีดฉีดออกเลยครับ
อ่า
ไหนเครื่องฉีดยี่ห้อไหนครับ
อ่าดูดูดูยี่ห้อก่อนดูยี่ห้อก่อน
ดูดูดูเขาอยู่ยี่ห้อตรงตรงมือหน่อยครับ
ไหนไหนขอดูยี่ห้อตรงมือหน่อยโอ้ยี่ห้อนี้นะคะ
นี่หยัง
อ่าโอเคโอเคโอเคไอ้นี่ครับนี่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 
อ๋อดูยี่ห้อโอเค อ๋ออ๋ออันนั้นยี่ห้อแคทอันนั้นแคทแคทแคทยี่ห้อรถยี่ห้อรถ
อ่า บักขี่ข้านไง
อ๋อตีอ๋อ
เออ โอ้ย บริษัทกับบักซัวไงเออ
เออ
เพราะว่ากระจงกระจกนี่ธรรมดาเขาไม่ให้เครื่องฉีดนะครับ มันมีโอกาสร้าวมีโอกาสแตก
ใช่ไหม อ่า
ต้องใช้
เอาผ้าเช็ด
ผ้าเช็ดชุบน้ำเช็ด
เช็ดดีๆใช่ไหมเออ
โอ้กระบงกระบอกนี่ฉีดไปเลย ไม่มีพัง
อ่ะไม่ไม่มีพัง
เออ
โอ้โหเครื่องนี้ดีจริงเนาะ
เออ
อ่าเครื่องนี้ดีจริง
เออ
โอ้โห
ไงมีตั้ง
เพราะว่าเครื่องนี่บักขี่ข้านไง
โอ้โห
เฮ็ดแบบนี้ เพราะก็จะเป็นบักซัว บักคนซัว
เออแต่ยังมาอีกไอ้เบิ้ม
โอ้ โนไหว
โง่มาไม่ มาไม่หวานบ่
ไปคุณละ กูย่านกูเป็นไอ้ โรคไขคอ
กูสิเป็นเกาสิ เออ โอเคไหมพี่เบิ้ม
โอ้
เราได้เครื่องฉีดมาดี
เออ
อ่าถือว่าโอเค แบบยัง
ที่ว่านั่นแต่ละทีเต็มเลยซื้อเครื่องอัดมากเลยแล้วเลย
เอาพอดีติดไห้ทั้งหมดนั่น
เอาใหญ่ผ่านกิ่งไม้
เออ
เอา
ถ้ามันลูดกลับเด้ขากลับ
เขาให้ ก็เข้าใจไหมเขาให้ผ้าชุบเช็ดเอ
เขา
อ
เต็มกระจกเลย
เออ ปา เขาให้ผ้าชุบน้ำมันเช็ดเป็นนั่นไปว่าไม่เอาเครื่องฉีดฉีดออก
เออ จี จีใส่แต่แต่เครื่องฉีดมันก็
เออ
โพดมันบ่ เขาสิว่าอันคนขับขี่ข้าน
จังซี่เหรอบอกคนซัว
เปิดประตูไอ้แน่คอยจะฉี่เข้าข้างในไหม
เปล่า
คอยล็อกแล้วรถคอยอะล็อกตลอด ตรงนี้ผู้ใดเข้าได้หรอก
ไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มมึงอย่าเผลอนะมาดิมึงอย่าเผลอนะ
มึงจะเผลอมึงจะ
<laughs> มึงอย่าเผลอ
กูจะกองขี่ม้าเลยว่าไว้ข้างใน
สภาพช่าง ไปนอนเกียกมาแต่ใส่น้อยเบิ่มเอ้ยโอ้ สุดยอดนะคะ รีวิวช่างประจำบริษัทเรา
นี่ถ้าแกไม่อยู่นะครับยังขยันขนาดนี้
อะ อ๋อนี่เท่าแก่ไม่อยู่เออใช่ใช่ใช่เท่าแก่ไม่อ้ยู่
เออถ้าถ้าแกอยู่นะโอ ย
ถ้าเท่าแก่อยู่จะขนาดไหนโอ้โห
ถ้าแกอยู่ถ้าแกก็แย่งคอยฉีดเนาะ คอยไม่ได้ฉีดตะเกียแล้ว
<laughs>
นี่ขนาดเท่าแก่ไม่อยู่นะครับนี่
อ่าฮะอันนี้หลังเลิกงานขยันขนาดนี้ใช่ไหมเอ้ยยา
เออ เวลาทำงานแล้วจะเท่าไหร่ครับ
เออเวลาทำงานจะเท่าไหร่เออแมนแมนไอแมนคักคักเลย
เพราะว่าเท่าแก่ไม่ต้องไปคุม
เออบริหารจัดการเอง โอ้โห ป๊าด
ฉีดเข้าไปครับฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป
<laughs> ป๊าดติโต โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
ไปละไปละ
โอ้ เศร้าแล้วนะเนาะ
เออเข้า
มันมันเริ่มเป็นเหลิงแล้วนะ <laughs>
จบคลิปซะจบคลิปซะ
โอ้ยตายตายไอ้สร้างเบิ่มค่อยไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ย พอละ พอนะพอนะ โอ้ยนะ อืม อืม เออ ขี้ข้านเด้อค่ะคนคน หัวหน้าโจยนี่ ให้เอาเสียมแสะก่อนค่ะบ่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย มันไหม้ ไหม้เลย
เออ
ว่าเลยวะ
นิสัย ค่อยๆชี้ตรงไหนเบาๆแล้วไปอัดอันนั้นหนอ เดี๋ยวพอไปซื้อให้ดิ สภาพมาแต่ ไปเล่นขี้ตมได้พ่อเครื่องบ่พอ หัวหน้า เกือบครึ่ง วี่ขี้ตมขึ้นมานั่นนะเบิดน่ะนะ ติ โอ้ โอ้เอาแค่นี้ก่อนค่ะพักเครื่องก่อน สิไหมเพิ่นมาหอดเวลาถอนละไป ปลูกปลูกถอนถอนหุ่นทีมงานเฮาอยู่พุ่น
วันนี้เราก็ได้กับเพลงด้วย
เออไปไปเบิ่งแก็บแกมเฮา โอ้ฮ้อนเอาเอามากเลยมานี่ ร้อนจริงๆอ่ะ
อ๋อตอนนี้เราคิดอยู่
ลุงเบิ้มเป่า ออกหรือเปล่า
เอียน
อืม ผู้ใดสิพิศวาสเนาะบัดนี้ผู้ใดพิศวาสเอียน ถามซื่อๆดอกว่า โอ้ บักสองเศร้า บักสองเศร้ากับบักม่วงมาเด้อค่ะทุกคน
ปลาหมึกนี้
ยำบักม่วงเย็นๆ
ลงจะไป
แช่เย็นไป แซ่บอยู่ดอก
เอาละลง
เลย
อันนี้เราเนี่ยที่สู
ไปไหน
โอ้จะจะไป
เอามูนี่สูงเลยตัวนี้
จะไปต้นมันเลยเหนื่อยเลยเขียนไป ตอนเช้าที่ห้าสิบแปด เขียนแบบเราจบ
แล้วพี่เอาจะเอามาปลูก
ทำกินไว้ก่อน
มาเก็บไว้ก่อน อายุนั้นไม่มีร่มเหรอ เขาไม่ให้ปลูกอีก
ไม่รู้แหละ ต้นมันเยอะดี เอาเก็บไว้นี่ก่อน
อืม
ปลิงจุบจุยหน่อยคุยลุ่มหน่อย
กินนะ
ปลิงให้ขึ้นคุยอยู่
แก้ว
แล้วแล้วตับลิงเลยจะลุงที่เราเสียพี่คุยกัน
<laughs>
แต่เจ้าคลีนจะมาอันนี้ จุบจุยหน่อย
มันมันกล้าดำทีเดียว
จุดนะ
ดำลง
น้ำตรงไอ้เนาะปีไรหนู
อ๋อลูกเดิน
ตึง
ลูกไดเสรี
กันตะเกียนั้น
อืม เออ อยู่
อัดอัดได้สต็อกใส่เนาะ
หน่วยอยู่มุกใดจ้าเฮ้ยเนาะ
ไล่มุใด
โอ
เอ้อ
กระเตอกรอยเตียบังเตียน
อ๋อ
อืม
ลงทุนอัดเงินได้อัดเงินก็ต้อง
ได้มันด้วย ได้หนึ่งไง มันจบ
อืม
อันมันตุยอันหนึ่งก็คือนี่
จะเอง <laughs>
ป้าที่มีเบียร์กินวะ
แก้บ้านนั้นแก้บ้านนี้มันต่างกันอยู่นี่เลย แต่แก้บ้านนั้นเห็นหน้ากูเขาซื้อให้กินแต่แก้บ้านนี้เห็นหน้ากูเขาก็ซื้อให้กินเด้
โอ้
นอกจากเห็นหน้าลูกชายเขา
โอ้โห บาดใจเสียเหลือเกิน อืม
มันยืดออกมา
เจ้าก็คือบ่นั่งกินอยู่พูนบ่ให้ต้องให้ข่อยเห็นเนาะ
หรือว่าหัวไปสั่นละ
เจ้าเคยเห็นเด็กน้อยอันสมัยแต่ก่อนบ่ เล่นเล่นนี่พ่อแม่ นำป้อนเขานี่เอ้ย อันลูกเจ้าของบ่ได้ป้อนเนาะป้อนแต่ลูกเขา
ของบัวแดงเนาะ
ถ้าถ้าบางคนนี่ลูกไม่กินนี่เจอแม่หมด
อืม
ลูกเจ้าของมันอ่ะบ่กินบ่กินลูกลูกคนอื่นเหรอ
อืม
อ่า
เขาไปลูกเอียง
เอ๊ะเอ๊ะไหนลูกเจ้าของกินน้ำเนาะ
เออ
ลูกเจ้าของบ่สนนี่หว่า
เขาก็ผู้เป็นพ่อแม่แต่สิ่งเลือดหัวปอดทุกที่ นี่ไม่จบหรอกเฮียต้องใช้ต้องเปลี่ยน
โอเคค่ะ ทุกคนจ้ะ บ๊ายบาย